สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเปิดแบ่งพ่อพันธุ์ ไก่ไข่ชัดเช็คนะครับ ก็จะมีซิลเวอร์ชัดเช็คแล้วก็ไลท์ชัดเช็คนะครับซิลเวอร์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ ไลท์ชัดเช็คจะมี 1 ตัวนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นไก่พื้นเมืองทั่วไปนะครับ ผมมาฝากเอาไว้นะครับ เนี่ยครับก็ รุ่นนี้พร้อมผสมแล้วนะครับ ทับได้นะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ท่านใดต้องการพ่อพันธุ์ไปไขว้สายนะครับ ก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ อ้วนกลมสมบูรณ์ดีนะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ไก่ขาวนะครับ ก็พิกัดฟาร์มอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดใกล้ก็มารับเองได้นะครับ หรือไม่สะดวกมารับเองก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ใช้บริการขนส่งไก่ชนนะครับมีอยู่ 3 ตัว นะครับ กลมๆนะครับ เหมาะสำหรับไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ แต่ว่า มีค่าขนส่งนะครับ ขนส่งใช้บริการขนส่งไก่ชนนะครับ ค่าส่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ 0611369939 นะครับ โทรที่ 0611369939 หรือแอดไลน์มาที่ 0611369939 นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ ก็ลองสอบถามมาก่อนนะครับ นะครับ ก็อ้วนกลมกินเก่งนะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เอาไปไขว้สายก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ